สำหรับวันนี้ก็จะขอพูดเรื่องสมถะลิบัสนาควบกันพราวว่าสมถะลิบัสนานี้ถ้าเราจะปฏิบัติให้ได้ผลจริงๆก็ต้องควบกันอยู่เสมออเมื่อวานนี้เราพูดกันถึงว่ากายคตานสติกาสุปกบฐานบวกกับวิบัตสนาญาณ สรหรมบบวันนี้ก็ยกอยาขอพูดเดื่องมรณา,านุสติกรรมฐานบุคคิปัสนาญานคำว่ามรณา,านุสติกรรมฐานก็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์นี่กรรมฐานกองนี้กองหนึ่งที่มีความสำคัญทุ่มันาพระอรหันท่างหลายใละพระพุทธเจ้าก็ด,ดีไม่ยอมละ แม้แต่เป็นพระอ,อรห,รหรันต์ล้วก็ตามพระพุทธเจ้าทรงเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ตามก็ไม่ทรงยอมละกรรมฐานกองนี้เหมือนกันเราจะเห็นได้ว่าการที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจา้าทรงเรียกพระนนท์เข้ามาหาแล้วองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงตรัสถามว่านันทะเธอนนึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระนลทรงทูลตอบว่าข้าพระพุทธเจ้านึกถึงความตายวันละเจ็ดครั้งสมเด็จพระผู้มีพระพ่า,ายเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีการัสว่าอน,นันทะดูก่อนอนนลยังห่างมากนักนี่ความจริงท่านเป็นพระโสดาบันแต่นึกถึงความตายวันละประมาณเจ็ครั้งท่านบอกห่างมากเกินไป ตมถาโคตนีินึกถึงความตายทุกลมหายใจเท่าออกนี่การนึกถึงความตายนี่เป็นสมถะภาวนานถ้าใครก็พูดกันบอกว่าสมถะภาวนาไม่มีความสําคัญไม่เป็นจุดหมายปลายทางในการบรรลุมรรคผลก็อย่า,า,าไปเชื่อเขาเพราะสมถะภาวนาถ้าไม่ดีจริงๆพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงสอนให้เราปฏิบัติและพระพุทธเจ้าเองก็ไม่ทรงยึด สมถภา,าวนาไว้เป็นอารมณ์ทั้งๆท,ที่พระองค์เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนี่จงอย่าลืมว่าพระอริยเจ้าทุกท่านแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคนดีก็ใช้กรรมฐา,านสี่สิบกองควบกับวิปัสนาญาณเพื่อความอยู่เป็นสุขไม่ใช่ว่าเป็นพระอรหันต์แล้วแล้วก็เลิกกันไม่เสี่ยงั้นเข้าใจผิดพระอรหันต์นี่เขากลับขยันกว่าเราทั้งหมด พราเป็นผู้มีสติสมัญญาสมบูรณ์คำว่ามีสติสมัญญาสมบูรณ์ก็หมายถึงว,ว่าการเห็นสภาวะตามความเป็นจริงของขันห้าท่านเห็นเป็นปกติท่านไม่ยอมปล่อยไม่ยอมละเพราะการทรงคันห้าเป็นอานกายของความทุกข์ถ้าเราละสมถะวิปัสนาถึงนสมนการไปแล้วอารมณ์มันปล่อยมันก็ไม่ยอมรับนับถือความเป็นจริงอาการความทุกข์ใจมันก็เกิด อารมณ์จิตของเราทรงสติสมัชยยัญุยะอยู่ตามปกตินึกถึงสมาธภาวนาเป็นอารมณ์จิตใจมันก็สบายมีอารมณ์ปล่อยยอมรับนักถือกัคนธรรมดามีการนึกถึงความตายเป็นอารมณ์เป็นของดีดียังไงเพราะดีเราจะได้ไม่ประมาทไม่จงอย่าคิดว่าอายุของเรายัางน้อยเราจะไม่ตายแต่คิดอย่างนี้ก็ผิด การทิดนึกถึงความตายตรงนึกอยู่ทุกขณะจิตเมื่อเราจะตายเมื่อไรก็ได้นี่ก่อนที่เรานึกว่าเราจะตายเราก็ต้องหาทางไปให้มันเหมาะสมเวลานี้การเกิดมาเวลานี้รู้สึกว่าเป็นโชคดีมากบรศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระพาเจ้ายังมีความสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่ เว้นเวทเพิยงว่าเราไม่ยอมรับนับถือํำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระบรมครูกลายเป็นแกะดำในพระพุทธศาสนานั่นแหละความทุกข์มันเข้ามาถึงใจเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะตายก็ตั้งใจไว้มันเป็นของไม่อยากถ้าเราไม่อยากไปอบายภูมิเราก็รักษาสิ้นหาบริสุทธิ์ อันนี้ถ้าเราสาสินห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วเราก็ไม่ไปอบายภูมิแล้วมีการเกิดเป็นมนุษย์เป็นส่วนใหญ่ถ้าเราอยากจะเป็นเทวดาแล้วก็ทรงหิริลาโอตะป,ปะหิริเบื่อความละอายอายต่อความชั่วโอตะปะเกรงกลัวผลของความชั่วใจผลเป็นทุกข์ นี่คนที่เลือกเทียงความตายเป็นอารมณ์ก็หาทางเลือกแบบนี้อาการที่เราจะต้องเลือกก็เลือกอยู่ทุกวันยีลิความละอายต่อความชั่วขึ้นชื่อว่าความชั่วทุกอย่างเราไม่ทําโอตปะเกรงกลัวผลต่อความชั่วใจผลเป็นทุกข์เราก็ไม่ทํเพราะกลัวมันจะแล้วนี่ลัวแล้วเราจะทำยังไง ความชั่วต้องมีทั้งสองอย่างคือทั้งฝ่ายวินยัยและเกิศีลและฝ่ายธรรมะธรรมะส่วนใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าเป็นอธรรมเป็นธํามให้เกิดความทุกข์ตัวอย่างเช่นนิวรณ์ห้าประการเราก็ไม่ยอมคบถ้าเราไปคบนิวรณ์ห้าประการเข้าถึงแม้ว่าเราไปขาดศีลเราก็ไปออายภู่มได้เพราะจิตมัวหมอง มีการนึกถึงความตายเป็นรมดีอย่างนี้ถ้าเราต้องการจะเป็นรมแล้วก็ทรงสมาธิจิตให้เข้าที่อารมณ์ฌานแล้วทรงฌานไปตลอดเวลาตอนนี้แต่หากว่าเราคิดว่าทวการเกิดเป็นมนุษย์คนดีเทวดาคนดีหรือพรมคนดีย่อมไม่ยังประโยชน์ให้สําเร็จกระคือไม่สามารถจะทรงความสุขนั้ตลอดกาลตลอดสมัย มั่นสุขชัว่วขณะเราก็กลับมาหาสแสวงหาความทุกข์ใหม่ <c oughs> ในเมื่อบุรหมดบุญบาร,รมีเราไม่เอาเราก็ตั้งใจไปพนิพันการจะไปพนิพันก์ตั้งใจเอามรณานุสติกรมรมฐานขึ้นเป็นเสื่อตั้งหน้าการนึกถึงความตายเป็นอารมณ์นึกถึงตัวเราจะต้องตายถ้าระหวังจะอาศัยใครเขาไปดีพึ่ง เราก็ต้องรึกว่าที่พึ่งของเราผู้นั้นไม่ช้าท่าก็ตายเหมือนกันเมื่อเราหวังจะเอาวัตถุส่วนใดเป็นที่พึ่งก็จงรู้สึกว่าวัตถุส่วนนั้นในที่สุดก็สลายตัวเหมือนกันไม่มีอะไรทรงตัวี่การที่เราจะจะเข้าถึงที่พึ่งได้จริงๆก็ต้องเข้าถึงตัวเองเป็นสาคัญ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าต้หิอตัตโนนาโถโกหินาโถบโรูสียาใตาหิสุทันเตนาะนาถังภนภสีนพังซึ่งแปลเป็นใจความว่าตนลายมเป็นที่พึ่งของตนบุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้เมื่อเราฝึกฝนตนดีแล้วเราจะได้ที่พึ่งอบุคคลอื่นจะพึ่งได้โดยยาก นี่เป็นพุทธภาสิตที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงเตือนว่าตาเอัตโนนาทโถตนแลย่อมเป็นดีพึงของตนตรงนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะละพระพุทธธรรมประรรสงค์และความดีทั้งหมดเราจะเข้าถึงความดีได้ก็เพราะอาศาษาษาัยการฝึกฝนตนของเราคือจิตคำว่าตนในที่นี้ได้ก็จิตไม่ใช่ได้กับร่างกาย เกือจิตใจของเราเข้าไปเกาะความดีเข้าไว้ทาส่วนใดดีสามารถจะทําให้เราเข้าถึงพระนิพพานได้แล้วก็ทําส่วนนั้นทาที่มีความสำคัญที่เราจะเห็นได้ง่ายคือตัดรากเน่าของกิเลสก็ได้เกิดโลภะความโลภเราตัดด้วยการให้ทานทำจิตให้ทรงอยู่เสมอว่าเราใ้ทานเพื่อทำลายโลภะความโลภ ถ้าความโรคจะได้ไม่กอดใจอีกประการหนึ่งรากเงาของกิเลสก็ได้กับความโกรธอันนี้เราจะทําใช้ทยพมีหารสี่เป็นปกติเพราะเป็นการหักล้างความโกรธเมื่อจิตเราทรงพอม,มีหารสี่ความโกรธความยาบยับ,บัตมันก็ไม่มีการที่สามโมหะความหลงตัวนี้เป็นตัวสําคัญ เป็นรากเงาใหญ่เป็นตัวบัญชาการให้เกิดความรักความโลภความโกรธถ้าหลงไม่มีสิอย่างเดียวและแตัดความหลงได้ตัวเดียวก็ตัดได้หมดมีการตัดตัวหลงมาตัดไปยังไงตัดตมมรณานุสุิกรรมฐานก็คิดแต่ว่าคนเราและสัตว์ทั้งหมดเกิดมาแล,แล้วมันก็มีความตายเป็นที่สุด วัตถุต่างๆที่เป็นสมบัติของโลกมันมีการเกิดเกิมีมันมีการก่อตัวก็ในเบื้องต้นแล้วก็สลายตัวไปในที่สุดเหมือนกันพังวัตถุเรียกว,ว่าพังคนหรวว่าสัตว์เรียกว,ว่าตายนี่เป็นเรื่งความแน่นอนของชีวิตที่ทรงอยู่มันไม่มีหาความแน่นอนอะไรไม่ได้มันมีการสลายตัวเป็นที่สุด แล้วก็หวนเข้ามากลับจับเป็นปัสนาญาณที่เราเห็นว่ามันเกิดแล้วมันมันตายเนี่ยมันเป็นสมถะก็หันมาจับไอตัวตายเนี่ยและเป็นสกายยทิฏฐิเป็นวิปัสนาญาณไปว่าทาไมมันถึงต้องตายร่างกายนี่มันเป็นเราหรือเปล่าถ้าเรามีในร่างกายหรือเปล่าถ้าร่างกายเป็นเราเป็นของเราจริงแล้วมันจะตายได้ยังไง เราคือจิตคิดอยู่เสมอว่าเราคบประงมร่างกายของเราให้ทรงเป็นปกติสร้างสสงความเจริญให้เกิดขึ้นในร่างกายอาหารประเภทไหนที่เขากล่าวว่ามีประโยชน์เราพยายามหามากินถ้ามันมจะแพงมันจะเหนื่อยมันจะยากแงก็ตามแล้วก็หามากินบำรุงบำรเลอร่างกายให้มีการทรงตัวแต่แล้วในที่สุดร่างกายของเรามมนทรงตัวหรือเปล่า มันหาความทรงตัวไม่ได้มันเดินก็ไปหาความตายทุกวันสุดซทมไปตลอดเวลาทุกวันทุกเวลาถ้าเรากินอาหารก็ไปถ้ามันมันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงเราไม่ต้องการให้มันหิวกินแล้วไมันอิ่มตลอดการมันก็ไม่ยอมที่เราไม่ต้องการให้มันแก่ก็จะแก่เราไม่ต้องการให้มันป่วยแล้วมันก็จะป่วย เราไม่ต้องการให้มันจะตายมันก็จะตายที่เราไม่ต้องการให้มันทุกข์เราห้ามไม่ได้ห้ามแก่ไม่ได้ห้ามป่วยไม่ได้ห้ามสุดโทมไม่ได้ห้ามตายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอามาป้องกันความทุกข์จะให้ไปเกิดกับมันหมอชั้นดีที่ไหนมีอยู่นักวิชาการมีที่ไหนปรากฏอยู่รอไปหา พยายามทำทุกอย่างให้ร่างกายมีความสุขแ้วเราหาความสุขจาร่างกายได้หรือเปล่ามันก็เปล่าร่างกายมันมีแต่ความทุกข์ทุกลมให้ใจเข้าาใ,ใจออกในเมื่อมีร่างกายอยู่ทุกจะความหิวมันก็เกิดทุกจะความหนาวความร้อนมันก็เกิดทุกจะการปวดอุจจาระปัสสวะมันก็เกิด ทุกข์เพราะความไม่สบายกายไม่สบายใจไม่สบายกายได้แะกะโกครคภัยไข้เจ็บโรควนมันก็เกิดทุกข์จากความไม่สบายใจได้แก่ความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกรกะทบก็ทกรกะ,ะทั่งการมณ์ที่เราไม่ต้องการมันก็เกิดนี่เป็นอนุว่าตลอด2ีสี่ชั่วโมงเราหาความดีจากร่างกายไม่ได้เลยโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งที่คาช้าปรมาโรคา โรคที่ประจำกาอยากอย่างยิ่งนั่นก็คือโรคหิวหิวในอาหารนันก็หิวมันก็สร้างความให้เกิดได้ความหิวในอาหารถ้าเรามไม่สามารถไม,ไม่ไม่มีโอ,อกาสบริโภคอาหารได้ความทุรนทุนรายมันเกิดอาการเสียดทางทางร่างกายมันเกิดใจก็ไม่สบายมี่ตัวหิวแนละ้วไม่มีตลอดวันแล้วก็มีตลอดการตลอดสมัยยันตาย นเมื่อความหิวมันเป็นเครื่องเสียดทางร่างกายเรียกเสียดทางจิตใจมันจะมีความทุกข์หรือย,อยังไงมันก็เป็นความทุกข์ในหิวมันก็ไม่ใช่หิวแต่อาหารหิวอยากจะได้อย่างโน้นหิวอยากจะได้อย่างนี้มันหิวทางใจในความควารถนาทางใจมันเกิดขึ้นมาใน,นความต้องการความปรารถนาเกิดขึ้นมันก็มีความทุกข์อีกถ้าราลความปรารถนาไม่สมหวัง หรือว่าความปรารถนาจะสมหวังได้ก็ต้องตั้งใจในเกจกายประกอบททำกิจการงานรวบรวมทรัพย์เพื่อได้ของสิ่งนั้นมาเป็นสมบัติของเราอันนี้มันก็เป็นภัยใหญ่คือมีความเหน็ดเหนื่อยของร่างกายเป็นการทรมานร่างกายและทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาได้มาสมหวังแล้วในการต่อไปถ้าตายเราไปได้หรือเปล่ามันก็ไม่ได้ ไม่มีอะไรเอาไปได้เลยเป็นอันว่าร่างกายนี้ไม่มีประโยชน์การเกิดมามีร่างกายมีแต่โทษมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเดือดร้อนมันหาประโยชน์อะไรไม่ได้นี่เราก็จะนั่งเมาร่างกายเพื่อประโยชน์อะไรตอนนี้เรามาตัดตัวหลงกันโดยมากเรามันหลงตัวเป็นสำคัญ ที่เราต้องมีความเหน็ดเหนื่อยด้วยการท่างพวงก็เพราะเราหลงตัวเราการทําทุกอย่างแสวงหาของทุกอย่างเข้ามาก็าเพื่อประโยชน์กัะร่างกายอย่างเดียวสําหรับจิตใจเป็นเพียงความปรารถนาเท่านั้นเพราะว่าเราตายไปแล้วส่ดสทุกอย่างมันก็ไม่มีประโยชน์แต่ว่าการหากินการแสวงหาทรัพย์ ถือว oh, ่าเป็นหน้าที่ของการทรงอยู่แต่ว่าทำใจของเราปลดเสียอย่าไปเมาในทรัพย์็นเสียงย่คิดวาเรากรมันจะคงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยทำใจให้สบายเหมือนกับในสมัยที h, ่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศมาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังอยู่มีพระองค์หนึ่งซึ่งเป็นเคยเป็นพระราชามาก่อน ท่านจำมันยู่ในป่าซึ่ไม่ไกลเมืองนักวันหนึ่งท่านเขามีงานนะัะะกคารฤเษ์ประจำปีให้งคมไฟสว่างสวยไปทั้งเมืองมีความสวมีเรียกว่ามีความสวยสดเตอการตาอย่างยิ่งในเวลาราตรีแสงไฟทำให้สว่างทำให้สวยตัวท่านเองยืนอยู่ในป่านั่งอยู่ในป่าแต่ผู้เดียวมองไปดูแสงไฟ ก็ามานั่งนึกในใจว่าอาจิรังวัตยังกายโยปทวิงอาิเศสติชุดโลวะเปทิวิญญาณโนนิรัตถังเมกเริงครังซึ่งแปลเป็นใจความโดยย่อตัวเรานี้เวลานี้มีอุปมาเหมือนกัทถอนไม้ที่เขาทอดทิ้งมาในป่าย่อมไม่มีใครมีความสนใจร่างกายของเราในหาสาระประโยชน์อะไรไม่ได้เวลานี้ไม่มีประโยชน์ มันไม่ต่างอะไรกับท่อนไม้ที่เคลื่อนที่ได้น่อยไม่ช้าความดับไปก็จะเข้ามาถึงนี่แค่คิดเพียงเท่านี้ผลในที่สุดพอคิดอารมณ์จบอารมณ์จับถึงเข้าย่างจริงท่านก็ได้สําเรจอรหัตผลนีน่การนึกว่าร่างกายมันจะต้องตายและร่างกายไม่มีประโยชน์เราไม่เกาะในร่างกายที่อย่างเดียว ในเมื่อเราเห็นว่าร่างกายของเราไม่ดีเราไม่ยึดถือร่างกายเป็นสาระแต่ว่าการบริหารร่างกายก็มีความจาเป็นในเมื่อมันยังไม่ตายถ้าเราไม่บริหารร่างกายไม่หาอาหารให้กินไม่ประคบประหงมมันบ้างทุกเวทนามันก็บีบคั้นหนักนี่การเราจะหาอาหารให้มันกินหาเครื่องลงหมให้หายารษาโรคให้หาเครื่องทําความย็นความร้อนให้ ต้องคิดว่านี่เราหามาเพื่อบรรเทาทุกขเวทนาั่กขณะเท่านั้นไม่ใช่ว่าจะหามาให้ส่งการลตลอดตลอดการตลอดสมัยแล้วก,ก็จําไว้เสมอว่ากายมันจะต้องตายร่างกายเก็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายไม่ใช่ใดของความสุข เป็นปัจจัยสร้างความทุกข์ให้เกิดเราเกิดชาติใดก็ดีต่อไปนั้นชาติต่อต่อไปชาตินี้มีสภาวะเป็นเช่นใรชาติหน้าต่อไปก็มีสภาวะเป็นเช่นนั้นคือมันจะเต็มไปด้วยความทุกข์เราไม่ต้องการความทุกข์เราก็ไม่ต้องการขันห้าถ้าตั้งจิตใจไว้ว่านับตั้งแต่บ,บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นที่ว่าขันห้าคือร่างกายจะไม่มีสำหรับเรา เราไม่ต้องการความเกิดที่มีร่างกายต่อไปสิ่งที่เราต้องการก็ได้แกิผนิพานร่างกายคิดอย่างนี้คิดเฉยๆมันก็ยังไปนิพานไม่ได้ก็ต้องหันเข้ามาตัดความรักในรูปเสียงที่เราได้สัมผัสเดิมนาจอาสุภสัญญากาเรียนกันมาแล้วมาตัดความโลกโดยการให้ทาน มาตตกความโกรธโดยการทรงพรมิหานสี่ตกความหลงเห็นว่าสก,กาญาติทิฏฐิี่ร่างกายของเรานี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเดินไปเดินมานั่งอยู่คิอยู่เสมอว่าร่างกายนี้มันจะพังเมื่อไรก็ได้ร่างกายเต็ไมไปด้วยความทุกข์ร่างกายเต็ไมไปด้วยความโกโศกคือความสปกปกโสม,มุม มันเป็นดิแนแดนนำมาซช่งความทุกข์ร่างกายคือโลกนิ้ทางมันเป็นรังของโลกเอาพังคุ้นหนังมันต้องมีความเผยเน่าเป็นธรรมดาเราไม่ต้องการมันอีกชาตินี้ถือว่าเป็นชาติสุดท้ายสําหรับเราเราไม่ต้องการร่างกายคือการเป็นบระโสดาสิกทาคานาคาราหันเขาก็เป็นแค่นี้เท่านั้นถ้าจงพยายามระมัดระวังรักษาศีลให้บริสุทธิ์ มีสติะไมปชัญญะควบคุมไว้ในเรื่องของศีลเรื่องของทานเรื่องของเจริญภาวนาถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนหนา้ามีจิตแบบนี้เป็นเอกขตารมคืออารมณ์มันเดียวหมายความเห็นว่าร่างกายเป็นไดของความทุกข์ได้ตายร่างกายแบ็นนิจางหาความเที่ยงไม่ได้ทุกขังไม่ทุกข์อนัตตามันจะลายตัวไปในที่สุด เราไม่ต้องการร่างกายอีกทรงปฏิสัมพันญะในการทรงอสุปัญญาให้เกิดเป็นปกติมีจาคะจาคานุสติกรรมัฐานจิตใจต้องการให้ทานเป็นปกติมีศีลานุสติกรรมัฐานทรงศินเป็นปกติมีพระมิัานสีเป็นปกติ ไอ้เมล่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ฉึกของเรามันจะพังเม่อะไรก็ช่างมันยอมรับนับเพิกกฎธรรมดาเป็นปกติอย่างนี้เราก็เข้าถึงอริยมรรยผลได้โดยเฉพาะไม่ยากเพราะว่าธรรมะพระองค์สมเด็จพระพุทธมีพระพาเจ้ามีความสําคัญอยู่เพียงเท่านี้นี่การที่จะเข้าถึงอริยมรรยผลนะไม่ใช่จะมาศึกษากันฟังแล้วก็ลืม ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดคิดตลอดกาลตลอดสมัยทำใจให้สบายมีอารมณ์ไม่หวั่นไหวเมื่อร่างกายเกิดทุกขเวทนาเพียงเท่านี้จิตใจขบรรดาท่านทุกทุกท่กทกทกทานโดยทนหน้าก็จะเข้าถึงความสุขคืออริยมกกรรยผลตามที่ตนเยเพื่อนปนาถ้าต่อจากนี้ไปขอทุกท่านพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน กำหนดรูลมให้ใจเข้าออกวปร้ายใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าว,วลร้ายใจออกรู้อยู่ให้ใจออกเมื่อจิตใจสบายแล้วก็จงพิจารณาตามที่กล่าวมาแล้ว,วจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา